ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้อง มาชมการทำงานของเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ พาพี่น้องมาชม ผลงานการทอยดินนะพี่น้องเนี่ยครับ ทอยไกลเป็น ร้อยเมตรเลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ โน่นนะครับทอยจากโน่นมานะครับเป็นงานลอกนานะครับ ลอกนาทอยดินนะครับพี่น้อง มัน รถดำมันวิ่งไม่ได้ครับพี่น้องฝนมันตกครับ ตกสองสามวันเลยนะครับ ตกหนักด้วยครับแถวนี้ น้ำในทุ่งนานี่เอ่อเลยครับ ก็เลยต้อง ใช้วิชามารครับ ทอยอย่างเดียวเลยครับดูครับ โน่นนะครับทอยจากนู่นนะทอยทั้งหมดเลยเนี่ย นี่ครับ เกือบหมดแล้วครับทอยเกือบเสร็จแล้วครับ ทอยทำทางครับพี่น้อง โอ้ยแบบ ดินก็จะเป็นดินทรายนะครับเป็นดินทราย เจอน้ำไปก็จะเละๆนิดหนึ่งครับ ก็ถือว่ายากต่อการทำงานพอสมควรนะครับ ดูขนาดรถขึ้นเหยียบนะครับ ปูให้รถขึ้นเหยียบนี่ยังจมไปข้างล่างเลยนะพี่น้อง ก็น่าจะเกือบสุดเขตแล้วครับน่าจะเกือบสุดแล้วครับ ใช้เวลาในการทอยนี่ นานพอสมควรนะครับ ดินนี่จะขาดช่วงข้างหลังนะครับเราก็พยายามโยนดินไปข้างหลังให้เยอะที่สุดนะครับ ฝั่งทางโน้นก็ ขุดโยนมาฝั่งนี้นะครับ เอามากองรวมกันนะครับดินนี่ ต้อง มือเบานะครับ มือหนักๆนี่ ลงบึ๊บเลยครับ ดินข้างล่างเหมือนเป็นโคลนแล้วนะครับ รถแมคโครนี่ถ้าลงไปนี่มีสิทธิ์จมได้ครับ บางจุดก็แข็งบางจุดก็อ่อนมากครับ เหมือนทรายขี้เป็ดครับ เหมือนทรายกะทิครับ ดินพวกนี้มันจะอมน้ำได้ดีมากครับ ดินอมน้ำนะครับ ต้องระมัดระวังในการทำงานนิดหนึ่งนะครับ ก็โยนไปข้างหลังนะครับ โยนไปข้างหลังเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดินข้างหลังมันจะขาดนะครับ ขาดอยู่ข้างหลังฝั่งนู้นนะครับ ก็พยายามโยนดินไปข้างหลังให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่โยนดินไปข้างหลังให้เยอะนี่ มันจะปัญหานะครับ มันจะมีปัญหาข้างหลังนะครับ ก็คือดินมันขาดอยู่แล้วครับ ดินมันขาด แล้วเราก็ไม่มีที่ขุดใส่นะครับ รถดำก็วิ่งไปเทไม่ได้ครับ ก็ต้องทอยเสียเวลาทอยอีกนะครับ ช่วงนี้มันเป็นโอกาสเลยครับ โอกาสที่ว่าเราระหว่างที่เราเหวี่ยงไปนี่ เราพยายามเหวี่ยงถอยหลังให้มากที่สุดนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ การอ่านดิน การอ่าน การโยนดินนี่สำคัญนะครับ แดดก็แรงครับ หลังจากฝนตกไปหลายวันนี้ แดดออกแล้วครับ ลอกไม่ลึกนะครับ ลอกลอกบางๆครับ บางจุดก็ลึกบางจุด บางจุดก็ลอกบางมากครับ เพราะว่าดิน พื้นนานี่มันไม่เสมอกันนะครับ เราต้องไล่ระดับให้มันเสมอกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ